ปังไม่หยุดลิซ่า Blackpink สร้างสุดยอดสถิติบน IG อย่างต่อเนื่อง เรียกว่าต้องแสดงความยินดีกับน้องลิซ่า Lalisa Manobal ไอดอลสาวผู้เป็นน้องเล็กและสมาชิกชาวไทยเกิร์ลกรุ๊ปวง Blackpink ที่ล่าสุดค่ะ ก็มียอดผู้ติดตามบน IG ทะลุ เจ็ดสิบ ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รวมทั้งแน่นอนค่ะว่าเธอยังครองแชมป์เซเลบคนไทย และไอดอลเคป๊อปในเกาหลีใต้ที่มีผู้ติดตามทาง IG มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งต่อไปค่ะ และก็ทำให้น้องลิซ่ากลายเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่มีผู้ติดตามบน Instagram ถึง เจ็ดสิบ ล้านคนค่ะ และเมื่อวานนี้ค่ะน้องลิซ่าก็ได้โพสต์ภาพล่าสุดในบัญชี Instagram ของเธอ ซึ่งเซตภาพชุดนี้ก็มีทั้งหมดด้วยกัน สี่ ภาพค่ะ และน้องลิซ่าก็ไม่ได้ลงแคปชั่นอะไรเพิ่มเติม ซึ่งในภาพเราจะเห็นได้ว่าน้องลิซ่ามาในลุคแบบแต่งหน้าแบบบางเบา และก็เน้นเฉพาะอายไลเนอร์ที่ทำให้ตาของน้องลิซ่าดูคมและก็ดูมีเสน่ห์มากๆค่ะ และนอกจากนี้ค่ะน้องลิซ่ายังสวมหมวกและโชว์ภาพเหมือนตุ๊กตาอีกด้วย ซึ่งงานนี้น้องลิซ่าก็โชว์ความงามที่สวยขึ้นไปอีก ด้วยการซูมใบหน้าที่เหมือนตุ๊กตาของเธอ ให้แฟนๆได้มองแบบใกล้ๆอีกด้วยค่ะ และถึงแม้ว่าจะดูเป็นลุคที่บางเบา และก็สบายๆในแบบของน้องลิซ่า แต่บอกเลยค่ะว่าทั้งราคาสร้อยและหมวกที่น้องลิซ่าสวมใส่อยู่นั้น ราคาไม่เบาเลยค่ะ ซึ่งหมวกใบที่น้องลิซ่าสวมใส่ก็มีราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน วอน หรือถ้าคิดเป็นดอลลาร์ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนสร้อยสุดเก๋เส้นเล็กๆเส้นนี้ก็มีราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ และไม่ว่าน้องลิซ่าจะหยิบจะจับอะไรมา match กัน ก็ดูเข้ากันมากๆค่ะ และหลังจากที่น้องลิซ่าได้โพสต์รูปภาพสี่รูปนี้ลงไปใน IG ก็ทำให้มีแฟนๆ เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆเลยค่ะ และด้วยความแรงและความฮอตของน้องลิซ่าก็ทำให้ดูอาลิป้า นักร้องและนักแต่งเพลง และนางแบบชื่อดังเชื้อสายอังกฤษโดนน้องลิซ่าตกจนต้องมากดติดตามใน IG ซึ่งตอนนี้ดูอาลิป้าเธอก็มีผู้ติดตามใน IG มากถึง เจ็ดสิบหกจุดสาม ล้านคนค่ะ และล่าสุดเธอก็ได้แสดงถึงความรักที่มีต่อน้องลิซ่าด้วยการเป็นแฟนด้อมตัวจริง ด้วยการใส่รองเท้า Hello Kitty Moon Boot ที่น้องลิซ่าใส่เต้นในเพลง Money ค่ะ เรียกว่างานนี้เห็นแล้วก็อดปลื้มใจแทนน้องลิซ่าจริงๆค่ะ ที่ศิลปินระดับโลกอย่างดูอาลิป้าที่มีผลงานติดชาร์ตบิลบอร์ดอย่างมากมาย ได้มากดติดตามน้องลิซ่าค่ะ แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่นักดนตรีหรือนักแสดงเท่านั้นที่มากดติดตามน้องลิซ่า เพราะสายผลิตภัณฑ์ด้านแฟชั่นอย่างตุ๊กตา Bratz Doll ก็ได้มากดติดตามน้องลิซ่าเหมือนกันค่ะ ซึ่ง Bratz Doll ก็เป็นแบรนด์ตุ๊กตาระดับโลก ที่ผลิตตุ๊กตาหัวโตสุดฮิตที่มีความเปรี้ยวแซ่บต่างจากตุ๊กตาหญิงสาวทั่วไป ทั้งในเรื่องของการเมคอัพทรงผมและสไตล์การแต่งตัว โดยเฉพาะในส่วนของเมคอัพที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก ซึ่งแบรนด์ของ Bratz Doll ก็ได้ครองตุ๊กตาบาร์บี้ในหลายส่วนของโลก แล้วก็เป็นตุ๊กตาแฟชั่นที่ขายดีอันดับหนึ่ง เรียกว่างานนี้แฟนๆ ต่างก็รอลุ้น อยากเห็นน้องลิซ่าในลุคของตุ๊กตา Bratz Doll เช่นเดียวกับศิลปินระดับโลกหลายๆ คนที่มีคอลเลกชันตุ๊กตา Bratz Doll เป็นของตัวเองค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ